สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวปีกกลางไก่หมักสูตรทอดเกลือพร้อมปรุงรสตราซีพีนะครับ เราจะมาทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันของฟิลิปนะครับ ไก่เราได้วางไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่นะฮะ หลังจากที่เรียงได้ที่แล้วนะครับ เราก็เอาไปอบนะครับ โดยที่ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 200 องศานะครับ แล้วก็จะใช้เวลาอบประมาณ 15 นาทีก่อนนะครับ ผ่านไปแล้ว 5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เนื้อจะเป็นยังไงบ้างครับ ไก่ก็เริ่มสุกขึ้นมานิดๆแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปอบต่อกันครับ ผ่านไป 8 นาทีนะครับ ไก่ก็เริ่มที่จะสุกมากขึ้นนะครับ แต่มันก็จะมีบางส่วนที่มันติดกันนะครับ เราก็จะต้องเอาตัวที่คีบนะครับ แล้วก็ส้อมนะครับ มา แยกส่วนที่มันติดกันออกไปนะครับ ให้มันไม่ติดกันนะครับ ก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็คง เสิร์ฟกันเลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว โอ้โห น่ากินมากนะครับ เดี๋ยวเราจะ คีบมาใส่จานนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับอย่างนี้ แต่เสียเวลาทอด ในหม้อนานนะครับ 20 นาทีนะครับ ใช้ได้นะ ใช้ได้ไหมฮะ นะครับ โอเคนะ น่ากินไหมฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ